เฮ้ยเฮ้ยไปไหน โอ้ยมันไปไหนล่ะ ห้องน้ำ มันไปแค่ นี่อ่ะนี่อ่ะ มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งมาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ สามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า สามเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ห้าเอาเอา แปดศูนย์ รางวัลที่หนึ่งไปเร็วที่เขาเรียบร้อยไปแล้ว อ่าลบเนอะใช่ลบเนอะ อ๋ออันนี้ก็ลุ้นกันจนจบไปแล้วนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งครับผม มาลวดปิ๊กแล้วบอก ครับผม ดูบรรยากาศเออ ก็บอกไม่ สวัสดีครับ คนสารภี วันนี้นะครับ ผมและลุงชัยนะครับเดินทางมาจากสารภีนะครับวันนี้มาลุ้นนะครับมาลุ้นรางวัล ถึงจังหวัดลำปางเลยนะครับแต่ก็ยัง
จะหมุนแห้งก็จ้างหมุนก้อยก็จ้าง ผมก็แตงตึงบ่ถูก
ครับ
หมด
ครับ มันถึงมาถูกนะครับ มันอยู่ที่โจกนะครับ
ครับโจกไข่โจกมันครับ
โจกไข่โจกมันนะครับ
ครับ
แล้ว เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถูกหวยกันพ่องก่อครับ มีโจกกันพ่องก่อครับ คอมเมนต์มาเนาะ
ครับ
คอมเมนต์มานะครับ
มาบอกตัวนะครับ
นี่ก็ฟังบึงรถมากับขนาดครับ มาลุ้นเลขนะครับ เลขใดก็ได้ครับ มันตึงบะถูก มันตึงบะถูกครับ ทิ้งถูกก่อ
แม่น เออแฮมมาถูก
<laughs> ถึงมาเล่นละเนาะตั้งแต่นี้ต่อไปให้หยุดก่อนนะครับทำมาหากินก่อนนะครับ
เออ ครับ
โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เอาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมเอาถ่ายรูปครับ